สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ ทั้งในรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ โดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาวัดราชนัดดานะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ นี่ก็ผมเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำนะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยของสมาคมนะครับ แล้วก็ หลักสูตรเนี้ยอำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ทั้งในรูปแบบทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อได้นะครับ หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น หก เดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ทุกวันพุธครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์สำหรับผู้ที่มีความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คนที่รู้เรื่องดวงชะตาแล้วนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาททุกวันพุธนะต่อกันเลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ใครที่เลือกเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เรียนหลักสูตรเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องข้ามขั้นเดี๋ยวจะงงเนาะอ่า แต่คนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้งสองคอร์สก็คือกลับมาปูพื้นฐานก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อยอดพยากรณ์ก็ได้ แต่ท่านต้องมีความรู้มาแล้วเนาะเริ่มวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาราม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อทางนี้นะครับ คุยรายละเอียดกัน อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ โชคลาภวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษนี่ ยังโชคดีอยู่นะ ยาวๆไปเลยเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพลาภะนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญกุศล เป็นดาวแห่งความโชคดี เป็นเทพเจ้าแห่งความโชคดี ฉะนั้นมาอยู่ในเรือนลาภะ ลาภะแปลว่าสิ่งที่สำเร็จและสิ่งที่ได้มา ฉะนั้นจังหวะนี้ถือว่าดี ยาวไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับนะ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันจันทร์บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีประจำวันนะครับ ก็ดาวเสาร์เป็นไง เข้มแข็งนะ เข้มแข็งก็ด้วยความเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะนะครับ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมฉะนั้น ดาวเสาร์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวราหูยังอยู่ดียังอยู่เรียกว่าสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีพระจันทร์ก็สวยพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสามแก่ดวงชะตาเป็นสองเป็นสามเป็นห้าก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันนี่นะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวและดาวจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่ามีอาการในวันนั้นเพราะดาวจันทร์จะย้ายที่สำคัญวันจันทร์ซะด้วยนะวันก็มีผลนะครับวันนี้ก็มีผลเช่นเดียวกันนะวันจันทร์งั้นเลขสองหรือว่าพระจันทร์เนี่ยสวยและพระจันทร์เนี่ยจะย้ายแต่ย้ายหลังสี่โมงเย็นหลัง สิบหกนาฬิกาไปแล้วนะครับฉะนั้นจังหวะนี้ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับเป็นเขาเรียกว่ามีดาวมีอาการและอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะสรุปก็ เสาร์พฤหัสราหูแล้วก็พระจันทร์แถมอีกหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์เพราะพระศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมกูลอริเขาดาวศุกร์ก็สวยเช่นกันนะแต่พระอาทิตย์นี่แหมจริงๆก็พระอาทิตย์ก็เป็นอุดมเกณฑ์เหมือนกันแต่ว่า ออกวันจันทร์พระอาทิตย์จะเป็นกาลากินีนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวก็ตามมาหลังๆแล้วกันนี่ก็เยอะแล้วนะพระเสาร์พระฤหัสราหูพระจันทร์พระศุกร์เนี่ยตามนี้เลยนะครับก็ขอให้ก็เรียกว่า โชคดีรับปีใหม่สำหรับทุกท่านชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้โชคดีทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ